ถ้าวันนี้คุณกำลังมองหาทาวน์โฮมสุดหรูที่มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครันค่ะ และยังให้พื้นที่ใช้สอยมาเทียบเท่ากับบ้านเดี่ยว พบกับที่นี่เลยค่ะ The Metro งามวงวานทาวน์โฮม 3 ชั้น สไตล์ Modern Morocco ค่ะ ที่ผสมผสานศิลปะตะวันตกและตะวันออกเข้าด้วยกัน พร้อมใส่ใจ detail การใช้ชีวิตด้วยนะคะ และที่นี่ค่ะยังเดินทางสะดวกด้วยค่ะ เพราะใกล้กับทางด่วนและรถไฟฟ้าสายสีม่วง มาพร้อมกับความ p r i v a t เพราะมีเพียงแค่ 60 ครอบครัวเท่านั้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวกอฟฟี่กับน้องหมวยจะพาไปชมความพิเศษของโครงการนี้กันค่ะ
โครงการนี้ตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพ เดินทางสะดวกทุกเส้นทาง เพียง 5 นาทีถึงจุดขึ้นลงทางด่วนด่านงามวงวาน ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วงถึง 2 สถานี คือแยกติวานนท์และกระทรวงสาธารณสุข อยู่ห่างจากกระทรวงสาธารณสุขเพียงแค่ 400 เมตรเท่านั้น สิ่งอำนวยความสะดวกโดยรอบใกล้ศูนย์ราชการนนทบุรี และโรงพยาบาลชั้นนำเช่น โรงพยาบาลนนทเวชและโรงพยาบาลบำราศนราดูรรายล้อมด้วยแหล่งช้อปปิ้งเช่น เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงวาน เอสพนาดแคราย และเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์โครงการตั้งอยู่ด้านหลังกระทรวงสาธารณสุข ผู้พักอาศัยสามารถใช้พื้นที่ในกระทรวงสาธารณสุขสำหรับออกกำลังกายได้ โดยจะสามารถใช้บริการได้ในวันจันทร์ถึงศุกร์ตามเวลาราชการ
มาต่อกันที่สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการกันค่ะ โครงการมี Green Living Space สวนส่วนกลางที่ให้คุณพักผ่อนท่ามกลางธรรมชาติ พร้อมระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง กล้อง CCTV รอบโครงการ และระบบ Part Card สะดวกและปลอดภัย อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบ Smart Home Automation ที่ช่วยคุณควบคุมการเปิดปิดไฟฟ้า ด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้า เซ็นเซอร์บันได สัญญากันขโมย กล้องวงจรปิด และระบบรักษาความปลอดภัยได้ง่ายๆ ผ่านสมาร์ทโฟน และมาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะ ตอนนี้กอฟฟี่กับน้องหมวยนะคะ ยืนอยู่หน้าบ้านตัวอย่างค่ะ เป็น type Med Five Plus ของโครงการเดอะเมโทรงามวงวานค่ะ ซึ่งพื้นที่ใช้สอยที่นี่อยู่ที่ 150 ตารางเมตรนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ 5 เมตรเลยค่ะ บอกเลยว่ามีการดีไซน์ที่ลงตัวมากๆ พร้อมพื้นที่ใช้สอยที่สามารถทำให้คุณปรับเปลี่ยนได้อย่างลงตัวเลยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูด้านในกันได้เลยค่ะ
มาเริ่มกันที่ชั้น 1 นะคะ สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันเลยค่ะ กว้างขวางสะดวกสบายสำหรับทุกครอบครัวเลย แล้วก็พอเดินเข้ามาในตัวบ้านนะคะ ก็จะพบกับโซนนั่งเล่นค่ะ ซึ่งก็จะอยู่ติดกับในส่วนของโต๊ะทานข้าวนะคะ หรือว่ามุมทานอาหารค่ะ แล้วก็จะเชื่อมต่อกับ pantry ซึ่งเหมาะกับการทำอาหารในรูปแบบง่าย ๆ ได้เลย ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นโซน washing ค่ะ ซึ่งจุดเด่นของโซนนี้นะคะ เราจะมีการลงเสาเข็มแบบมีคานเชื่อมเอาไว้ให้ทำให้ผู้อยู่อาศัยอะค่ะ สามารถปรับตกแต่งตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนปิ้งย่างนะคะ เวลาเพื่อนมาหาเนาะหรือว่าจะปรับแต่งเป็นครัวไทยก็ได้เหมือนกันค่ะ ต่อมาเดี๋ยวหมวยจะพาไปดูที่ชั้น 2 กันนะคะ
ในส่วนของชั้น 2 ค่ะ เป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆค่ะน้องหมวย เพราะว่าที่นี่ให้มาถึง 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ โดยห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนอนเล็กที่ 2 และห้องนอนเล็กที่ 3 เนี่ยสามารถทุบผนังนะคะ เพื่อเชื่อมต่อพื้นที่เข้าด้วยกันเพื่อเพิ่มสเปซทำให้คุณจัดสรรพื้นที่ให้ตรงตามโจทย์การใช้งานของคุณได้เลยค่ะ และในชั้น 2 นะคะยังมีอีก 1 ห้องนอนค่ะ ที่ให้มาอย่างกว้างขวางและสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันให้ลงตัวตามโจทย์ของคุณได้อีกเช่นกัน และที่นี่นะคะยังสามารถทำเป็นอีกหนึ่งห้องอเนกประสงค์หรือห้องพักผ่อนให้กับคุณได้ด้วยค่ะ ถัดมากอฟฟี่จะพามาดูห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำของชั้น2เนี่ยจะให้มาถึง 2 ห้องน้ำด้วยกันที่เป็นขนาดเล็กและขนาดใหญ่ค่ะ มีการจัดสรรพื้นที่ในห้องน้ำได้อย่างลงตัว แล้วก็สะดวกสบายในการใช้งานด้วยค่ะ พร้อมกับให้สุขภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์ของคอตโต้มาให้กับคุณด้วย ถัดมาเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ใช้สอยชั้นที่ 3 กันเลยค่ะ ด้วย space พื้นที่บันไดนะคะ ที่เชื่อมต่อระหว่างชั้น 2 และ 3 เนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างไม่แคบเลยค่ะ และพอมาถึงชั้น 3 นะคะ ยังมีกระจกเข้ามุมที่ช่วยให้แสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาตอนระหว่างที่คุณเดินขึ้นมาทำให้คนที่กลัวที่แคบเนี่ยหมดปัญหาเรื่องเหล่านี้ไปได้เลยค่ะ
มาต่อกันที่ชั้น 3 นะคะ ชั้นนี้จะเป็นไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เลยค่ะ เพราะว่าจะมีเป็น master bedroom ขนาดใหญ่แบบเต็มชั้นเลยนะคะ แล้วก็ฝ้าเพดานจะสูงถึง 3.15 เมตรค่ะ และที่สำคัญนะคะ ในห้องนอนนี้จะมีกระจกทั้ง 2 ด้านค่ะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังทำให้ได้รับแสงธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีการจัดแบ่งโซนอย่างเป็นระเบียบนะคะ มีทั้งมุมแต่งหน้าค่ะ มีทั้ง walk-in closet แล้วก็ balcony นะคะ ซึ่งสามารถออกไปรับลมในช่วงเย็นได้เลยค่ะ และที่สำคัญค่ะสำหรับชั้น 3 นี้นะคะ จะมีฝ้าเพดานที่สูงกว่าชั้นอื่นทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกมากๆเลยค่ะ
จุดเด่นของบ้านเมดไฟพัทนะคะก็คือให้หน้ากว้างมาถึง 5 เมตรเลยค่ะทำให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างหลากหลายนะคะ นอกจากดีไซน์ที่สวยงามแล้วค่ะ ที่นี่นะคะยังใส่ใจในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานที่ให้มาอย่างครบครันอีกด้วย ด้วยพื้นที่หน้าบ้านตรงลานจอดรถค่ะ เรามีการลงเข็มแล้วนะคะ เป็นแบบปูพรมเลยลึกถึง 3 เมตร และส่วนตัวบ้านก็มีการลงเข็มเช่นกันค่ะ ลึกถึง 21 เมตรค่ะ ลงไปถึงชั้นหินเลยนะคะ จึงป้องกันในเรื่องของการที่ทำให้บ้านของเราเนี่ยเกิดปัญหาเรื่องพื้นทรุดนั่นเองค่ะ แถมค่าส่วนกลางที่นี่นะคะ ยังมาในราคาที่ค่อนข้างโอเคเลยค่ะ อยู่ที่ 35 บาทต่อตารางวานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังสรุปข้อดีข้อเสียนะคะ ของโครงการนี้กันค่ะ
The Metro งามวงวาน ทำเลศักยภาพ เดินทางสะดวกทั้งเข้าเมืองและออกต่างจังหวัด สังคมส่วนตัวเพียง 60 ครอบครัว ดีไซน์ Modern Morocco พร้อมเทคโนโลยี smart home พื้นที่ใช้สอยกว้าง รองรับครอบครัวขยาย อย่างไรก็ตามสำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุอาจจะต้องพิจารณาเป็นพิเศษเนื่องจากเป็นบ้านแบบ 3 ชั้นค่ะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาทาวน์โฮมสุดหรูค่ะ ที่ตอบโจทย์ทั้งฟังก์ชันการใช้งาน และมีจุดเด่นด้านดีไซน์ที่สวยงามค่ะ เดินทางสะดวกสบายนะคะ ต้องที่นี่เลยค่ะ The Metro งามวงวานถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ตอบโจทย์คุณได้อย่างยอดเยี่ยมเลยค่ะ
ปัจจุบันเหลือเพียง 6 แปลงเท่านั้นนะคะ หากสนใจอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากนัดชมโครงการ สามารถสอบถามที่ WE11 Living ได้เลยค่ะ
สำหรับคลิป Open House วันนี้นะคะ ก็ได้จบลงไปแล้ว อย่าลืมติดตาม Open House ในครั้งหน้าของเรานะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย